และวัตถุดิบหลักตัวที่หนึ่งก็คือ วัตถุดิบหลักตัวที่หนึ่งก็คือปลาทูน่าเยลโลฟินในโจทย์อาหารญี่ปุ่น โดยพวกคุณจะต้องทำเสิร์ฟสองเมนู โดยเมนูแรกจะเสิร์ฟภายใน สิบห้า นาที การแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นณบัดนี้ Allez cuisine
โอ้ยเอาละครับเริ่มต้นกันแล้วครับสำหรับการแข่งขันแบบแมตช์ที่เรารอคอยครับระหว่างเชฟบุญธรรมกับเชฟเชษ
อ้าวโอ้โห ครับ ใช่
การกลับมาครั้งแรกของเชฟบุญธรรม
ตัวใหญ่มาก
ใช่
เอาละครับ
คือเชฟบุญธรรมเนี่ยหายไป
จะยกกันยังไง
เอาละ
นาน
เนี่ย
ต้องช่วยกันแบกเลยอ่ะอันนี้คือ
ครับ
yellowfin ใช่ไหมคุณมนตรี
ครับสำหรับวัตถุดิบที่หนึ่งในการทำเสิร์ฟสองเมนูในโจทย์อาหารญี่ปุ่นก็คือปลาทูน่า yellowfin นะครับจากประเทศญี่ปุ่นที่เห็นอยู่นี่น้ำหนักห้าสิบห้ากิโลกรัมยาวประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรเลยทีเดียวครับ
ว้าวต้องบอกเป็นการร่วมมือกันชำแหละนะครับ
เมตรครึ่งนี่ไม่ได้เล็กนะ
ใช่
ใช่ครับ
ครับคือต้องแบ่งกันนะครับสองคนเพราะมันตัวใหญ่มาก
ครับ อ่า
ใช่เอา
คือเขาคงจะ
อันนี้จะ
นี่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 
เอากันคนละฝั่งอันนี้เขาเอาส่วนที่เป็น
โอ้โห
นอกจากคนละฝั่งแล้วคิดว่าคนละส่วนด้วยนะ
ท้องไปก่อนเลย
อ๋อแต่สังเกตนะครับตอนนี้เชฟกระทะเหล็กนะครับ
ครับ
ยุ่งแต่ส่วนแก้มนะครับอ่าใน
ครับ
ทูน่า
ขณะที่เชฟผู้ท้าชิงครับเอาแต่ส่วนท้องส่วนหลังไปนะฮะ
ครับ ครับ
ใช่นี่
อ่านี่อันนี้ท้องเลยนะฮะคือส่วนมัน
ไม่
ส่วนท้อง
ที่สุดของตัวปลา
ท้องใช่ครับ
ใช่นี่ไงนี่ไงนี่ไงแล้วเขาเหมือนว่าเอาส่วนตรงใกล้ๆแก้มด้วยนะคุณบี
ครับ ไปแล้วฮะ อ่าเอาละครับตัว
ครับ
yellowfin tuna เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ประเด็นคือเป็นปลาที่มีไขมันน้อย
ใช่ครับ
ค่ะ
อ่าเป็นปลาเนื้อแดงที่มีเนื้อเยอะมากกว่า
ครับครับ
ที่สังเกตอีกอย่างคือหนังมันไม่หนามาก
ใช่
คือธรรมดามันจะต้องหนังหนามากเลยเพราะมันเย็นใช่ไหม
อ่าครับ ครับ
นี
เร็วมากนะฮะครึ่ง
่
อ่า
ปลาเสร็จเรียบร้อย
แล่เป็นแท่งเลย
ดูการจัดการของเชฟกระทะเหล็กครับ
ครับค่ะ
ครับ
กลับมาครั้งนี้มาดูฝั่งเชฟผู้ท้าชิงครับ
ครับ ครับ
อันนี้จัดการตัวของท้องปลาเหมือนกันต้องบอก
ค่ะ
ครับ
โอ้โหสังเกตไหมครับปลาไม่มีมันเลยนะ
แต่เป็นส่วน
คืออากามิเนี่ยมีความคล้ายเนื้อวัวนะคะ
อ่า
ครับ
คุณตั๊กครับที่เราเห็นนะครับเชฟเชษนะฮะกำลังแล่ปลาทูน่านะครับซึ่งเขาแบ่งออกเป็น สาม ส่วนนะครับที่เราเห็นนั่นคือชูโทโร่นะครับเป็นเนื้อส่วนท้องไขมันปานกลางซึ่งเดี๋ยวจะมีอากามิเป็นส่วนเนื้อแดงแล้วก็โอโทโร่อีกด้วยนะครับเขาจะเสิร์ฟในเมนูซาชิมิสามรสละครับ
โอ้โห
อ่าแปลว่ากินปลาดิบ
ต้องบอกว่าเชฟผู้ท้าชิงนะครับโชว์ความเก๋าของการเลือกใช้เนื้อถึงสามแบบด้วยกัน
อ่า
ครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นชูโทโร่ซึ่งไข
แล้ว
โอโท
มันปาน
ก็เป็น
โร่
กลาง
โอโทโร่เป็นอากามิด้วย
ในขณะที่เชฟกระทะเหล็กครับ
อ่านี่ทางด้านฝั่งเชฟกระทะเหล็กเองปรุงตัวน้ำซอสนะ
เขาจะมี soy sauce นะครับอยู่มิโชยุมิริน
น่าจะมีอะไรบ้าง
คุณเนตครับถูกต้องแล้วครับเชฟกระทะเหล็กทำซอสหมักปลานั่นเองนะครับเขาใช้โชยุมิรินแล้วก็น้ำมันไม้กฤษณาให้มีกลิ่นหอมแล้วจะนำปลาในส่วนอากามิมาหมักเขาจะนำถ่านขาวบินโจตันมาที่ผิวปลาให้เกิดกลิ่น
ครับ
smoke หลังจากนั้นเชฟจะหั่นเป็นชิ้นพอดีคำในเมนูอากามิ yellowfin หมักน้ำมันกฤษณาถ่านบินโจตันละครับ
อ่านี่กลับมาทางด้านฝั่งผู้ท้าชิงบ้างนะครับอันนี้เป็นอะไรเอ่ย
มีการหมักเหรอครับ
คุณตั๊กครับถูกต้องแล้วครับที่เราเห็นนะครับเชฟผู้ท้าชิงได้ใช้หอมใหญ่วาซาบิเกลือผิวเลมอนผสมให้เข้ากันนะครับเพื่อจะเป็นโอโทโร่โรยเกลือเซนโนฮะนะครับกลิ่นมะนาววาซาบิสดเสิร์ฟในเมนูซาชิมิสามรสแล้วครับ
สุดยอดนะ
จะหอม
เขาใส่ทั้งหอมใหญ่วาซาบิสดและมีมะนาวด้วย
ก็จะได้ความหวานหอม
อย่าง
พี่เอาอีกสี่นาทีเสิร์ฟนะ
ฝั่งเชฟกระทะเหล็ก
โอ้ใช้ถ่านนะ
ใช้ถ่านนะ
นั่นไง
สุดยอดครับนี่คือจิตวิญญาณของความเป็นเชฟกระทะเหล็กอาหารญี่ปุ่นของเชฟบุญธรรม
นี่การเป็นการปล่อยของขั้นแรก
อันนี้แหละเวลาที่ญี่ปุ่นเขาทำแล้วมันจะออกมาเหมือนเนื้อวัวเลย
เชฟคะ
ครับ
ขอต้อนรับกลับคืนสู่ Kitchen Stadium อีกครั้งนะคะความรู้สึกที่ได้กลับมาเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตื่นเต้นครับ
ค่ะ
แล้วก็ดีใจที่ได้กลับมาโชว์ฝีมือให้กับผู้ชมทางบ้านได้ดูอีกครั้งครับ
ค่ะแล้ววันนี้คุณต้องมาเจอกับเชฟเชษ Top Chef Thailand รู้สึกยังไงบ้างเพราะว่าเขาก็ไม่ธรรมดาเลยนะคะ
ก็เป็นเชฟที่มีฝีมือ
ค่ะ
แต่ว่าผมทำอาหารญี่ปุ่นมานานเหมือนกันไม่ได้กลัวเลยครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวจะรอดูนะคะว่าเมนูนี้เนี่ยจะเด็ดขนาดไหนโชคดีค่ะเชฟ
ขอบคุณมาก
ยินดีต้อนรับกลับมานะคะ
ถ้าหยอดเกลือสวยงามมากนะครับเท่มากครับเชฟเชษครับจะบอกว่าคุณรู้สึกไงครับตอนนี้คุณต้องเจอกับเชฟบุญธรรมการกลับมาครั้งแรกของเชฟบุญธรรมเขาเต็มที่มากครับเขาปล่อยของ
ไม่คารนามือครับ
แล้วคุณตั้งใจปล่อยของออกมาอย่างเต็มที่ไหมครับ
เต็มที่ครับผม
แต่ว่าไม่กักนะครับวันนี้ต้องไม่กักนะครับ
ไม่กักอยู่แล้วครับ
เพราะเชฟบุญธรรมมาเต็มนะครับ
เต็มที่ครับ
โอเคครับสู้นะครับ
ครับ
ขอให้โชคดีครับ
ขอบคุณครับ
ที่เชฟกระทะเหล็กครับ
นี่
แล้วดูในใจของเชฟกระทะเหล็กครับ
โอ้โหนี่น่ากิน
ตอนนี้บอกว่าเป็นไงบ้างครับ
เฮ้ยดูดีเหมือนโอมาคาเสะเลยฮะ
เออสวยเลย
เป็นแบบว่าคำเล็กๆกิน
สวยจริงๆครับเอาละครับมาดูฝั่งเชฟผู้ท้าชิงครับโอ้ยยอดเยี่ยมครับ
นี่
ฉีดทองด้วย
ฝั่งผู้ท้าชิงก็ไม่เบาเสิร์ฟสามคำนะครับสำหรับจานแรก
ไม่เบา
เออ
รวดเร็ว
พ่นทองเป็นเกล็ดเลยนะคะ
นี่
เตรียมตัวนับถอยหลังเก้า แปด เจ็ด
ทันไหม
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งและเสิร์ฟเมนูที่หนึ่ง
Heliconia H Group.